สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER DRAGON ที่นี้ผมก็กลับมาอยู่ในเกม Senki XD ใน part ที่ 18 นะผม ถ้าผิดก็ต้องขออภัย ผมเผลอไปลงเกม Jump Force นะผม มา เดี๋ยวสิใจเย็นก่อน ไม่เย็นแล้ว อ้าว เธอโกรธจริงๆ what the fuck นั้นก็อย่ามายุ่งนะ เอา มีอะไรทะลึ่งเลย what the fuck เหนื่อยมากเลย ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นกับเธอนะจะบอกให้ เป็นน้ำมัน เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย อ้าวนี่นั่นดาบใครอ่ะ อ๋อ ดาบไอ้นี่มัน พอเลยแล้วนะสองคน จะสู้กันเองทำไมกันเล่า เอาแต่สู้เองก็จะเสียเปล่าๆหรอก เธอเป็นใครกัน อ้าว จำไม่ได้แล้วเหรอ เธอเองสินะ อ้าว มาเกี่ยวอะไรฉันเนี่ย นี่เธอเป็นเพื่อนของกิบิกิสินะ ต้องการอะไรกันเล่าโถ่เอ้ย เอามีเรื่องมีพิรุธ โอ้ส้นตีนอยากกวนตีนจริงๆเลยนะ เมื่อกี้ยังไม่เขตใช่ไหมเพื่อน จัดให้เลย มาทีเดียว มาดิ อะไรแล้ว มา เอาตายแล้วถ้าไม่ตาย มึงรอดไหมเนี่ย ไม่รอด เละดีครับ มา โดนเหรอ มา เฮ้ย ทำไมมันแกร่งว่ะวัตถุฟัด เอา มา โดนก่อนคุณผู้ชม จังหวะนี้คุณผู้ชม มา เฮ้ย ใจเย็นเดี๋ยวสิ เดี๋ยว อย่ายิง โอ้ สองตัวจะเอาไม่รอด แต่เรารอดอยู่ มา ทีเดียว ไม่เขตเหรอ มาผิดชาติไม่ตายซะก่อน อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะผม มาทีเดียว ในทีเดียวก็จบนะผม อ่ะ ไม่รู้ว่าผมก็ไปลง Jump Force นะผม <laughs> เชื่อไม่ได้นะครับ มาเดี๋ยวตัดอีกทีนะผม ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ